กราบพระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ วันนี้วันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เราจะมาพูดถึง การปฏิบัติธรรมต่อจากเมื่อวาน เนื่องจากเมื่อวานมีผู้ปฏิบัติเพิ่มก็คือเตี่ยแล้วก็ชาติชาย แต่วันนี้เตี่ยเป็นลมพิษไม่ได้เข้ามาปฏิบัติ การปฏิบัติจึงเหลือทั้งหมดสี่คน ก็มีเจจู มีเอิญ มีชาติชาย แล้วก็มีหลานเหมย การปฏิบัติในวันนี้ก็พบว่าวันนี้อากาศจะร้อนผิดปกติ แล้วก็แรงกดดันมาก ดังนั้นการนั่งก็อาจจะไม่ดีเท่าวันก่อนๆ ขอให้ผู้ปฏิบัตินั้น เริ่มทำตามขั้นตอนที่เคยทำก็คือ ขั้นแรกก็คือผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ การผ่อนคลายก็คือการนั่งตั้งกายตรง ตั้งกายให้ตรง ตั้งกายให้ตรงก่อนหลังตรงนะหลังตรง ต่อไปผ่อนคลายที่ใบหน้า ผ่อนคลายที่ใบหน้าคำว่าผ่อนคลายที่ใบหน้าก็หมายความว่าหน้าเราอาจจะเก่งเก่งเราก็อาจจะทำการผ่อนคลาย ขยับหน้าแล้วก็ปล่อยให้สบาย ไหล่ผ่อนคลาย คำว่าไหล่ผ่อนคลายคือปล่อยไหล่ตกลงเลยอ่าแต่หลังตรงนะไหล่ปล่อยมือปล่อย อ่ามือวางสบายๆไหล่ปล่อยสบายๆ เมื่อร่างกายผ่อนคลายแบบนี้แล้วต่อไปคือการผ่อนจิต จิตนั้นจะต้องเหมือนกับคนที่จะนอนหลับ คือเวลาเราจะนอนหลับเนี่ยจิตจะไม่มีภาระงานอะไรเลย จิตจะปล่อยๆให้สบาย อ่า เมื่อกายผ่อนคลาย จิตปล่อยให้สบาย ผ่อนคลายไปให้เยอะเราจะหลับตาแล้วเราจะรู้สึกว่าร่างกายเราเป็นยังไงนะ อ่าร่างกายเป็นยังไง วันนี้ก็จะบอกไปที่ชาติชายเป็นหลักเพราะว่าทั้งเจจูกับเอิญก็ก็ปฏิบัติมาหลายวันแล้ว สำหรับชาติชายในวันนี้ เริ่มต้นของการนั่งหลับตา จะพบว่าร่างกายเนี่ย มันเหนื่อยนะ เหนื่อยแขนขามันมีอาการล้าอยู่เริ่มต้นเลย หลับตาให้สบายจะพบว่าแขนขามันล้า แล้วก็เหนื่อย จุดแรกที่เกิดก็คือท้องจะเกร็ง อ่ากำหนดไปที่ท้องที่เกร็ง แตะไปเบาๆที่หน้าท้องที่เกร็ง แตะเบาๆนะเออแตะให้รู้ว่าโอ้มัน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 เกร็งนะอ่าหน้าท้องเกร็ง สักสามสี่วินาที อ่ารู้หน้าท้องเกร็งรู้เบาๆแล้วก็ไปรู้พัดลมกระทบตัว อืม อ่ารู้พัดลมกระทบตัว อ่าแล้วตอนนี้จะเห็นความเหนื่อยวุบวับวุบวับในร่างกาย อืม ความเหนื่อยในร่างกายให้รู้ มันเหนื่อยล้า อืมมันเหนื่อยล้า แล้วก็รู้พัดลมโดนตัว จะสังเกตพอพัดลมโดนตัวแล้วมันจะเหนื่อยมากครับอีกเหมือนเพลียเลยร่างกายเหมือนอ่อนลงไปเลยยวบลงไปเลย แล้วก็เหนื่อยล้ามากให้แต่รู้ร่างกายที่เหนื่อยล้ารวมๆเหนื่อยมากให้รู้ อ่ารู้แล้ว รู้พัดลมโดนตัว จะเห็นว่าความเหนื่อยลดลงแต่ว่ายังมีความอ่อนเพลียอยู่ในร่างกาย มันบุ๊บบุ๊บวับวับในร่างกาย อ่าเหนื่อยล้าอีก ไปรู้ความเหนื่อยล้า พัดลมโดนตัว จะสังเกตเห็นตอนนี้ดูให้ดีตรงหัวใจข้างซ้ายอ่ะ มันจะหน่วงหน่วง นะมันหน่วงหน่วงเหมือนมันก็หนักหนัก ข้างซ้ายนะหน่วงหน่วงหนักหนักทื่อๆอ่าให้ไปรู้ว่ามันหนักหนักหน่วงหน่วงทื่อๆ แล้วรู้พัดลมโดนตัว อืม จะเห็นว่าพอมัน รู้ที่หัวใจเนี่ยมันจะวาบออกแล้วมันจะพุ่งตามปลายมือปลายเท้ามากเลย จะมีอะไรวิ่งตามปลายมือปลายเท้าก็รู้ อ่าวิ่งตามแขนน่ะสู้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 อ่ะ ขาก็วิ่งตามขา ให้รู้รวมๆแล้วก็รู้พัดลมโดนตัว อืม ตอนนี้จะเห็นว่ามันนิ่งๆนะ มันเริ่มนิ่งเงียบนะ เวลานิ่งเงียบทำอย่างนี้ ให้รู้อาการที่มันอยู่ตรงระหว่างกลางหน้าอกอ่ะ ตรงท้องอ่ะมันนิ่งเงียบอยู่ตรงท้องอ่ะ ก็รู้ว่ามันอยู่ตำแหน่งของมันก็คือรู้รวมๆอ่ะว่ามันนิ่งกว้างๆแถวๆท้องอ่ะรู้ รู้ว่ามันอยู่แถวนั้นอ่ะ รู้ตำแหน่งไงรู้ตำแหน่งว่าอยู่แถวนั้นอ่ะ แล้วก็รู้พัดลมโดนตัว อ่า แล้วก็รู้ว่าแถวตำแหน่งนั้นตรงแถวท้องนั่นน่ะ นะ มันเงียบ มันเฉยรู้ว่าเฉย อ่า รู้ว่าเฉยแล้วก็พัดลมโดนตัว ตอนนี้รู้รู้ว่าเหนื่อยอยากจะพัก เออรู้ว่าเหนื่อยอยากจะพักแบมือออกสิ เออแบมือออกรู้ว่าเหนื่อยอยากจะพัก เหนื่อยอยากจะพักอ่ะ จิตมันเหนื่อยล้าอยากจะพักถ้ารู้เหนื่อยล้าอยากจะพัก อ่า แล้วก็พัดลมโดนตัว รู้พัดลมโดนตัว ไปตอนนี้นะ รู้ว่า เหนื่อยนะ รู้รู้นิ่งๆไปรู้ไป ถ้าปวดเมื่อยตามแขนตามขาเออชาเนี่ยความชาวิ่งออกอ่ะ เฉยๆอย่าไปต้องไปบีบไม่ต้องอะไรแค่รู้ว่ามันชาวิ่งออกตามแขนขารู้พัดลมโดนตัว อ่า รู้มันชาวิ่งตามแขนขาออกมาแล้วพัดลมโดนตัว อย่าเปลี่ยนดิอดทนเวลาปวดอดทน ถ้าเปลี่ยนจะไม่เห็นสภาวะให้รู้ว่าตอนนี้มันปวดแล้วก็รู้พัดลมโดนตัว อ่า แล้วสังเกตใจเวลามันปวดเราเรารู้สึกไม่พอใจใช่ไหมเราอึดอัดใช่ไหมก็รู้รู้ว่าใจมันอึดอัดแล้วพัดลมโดนตัว รู้ใจอึดอัดก่อน อ่า พอรู้ว่าใจมันอึดอัดแล้วก็ไปรู้พัดลมโดนตัว นะกำหนดความเหนื่อยอย่าไปซึมกับมัน
เหนื่อยมัน
ฮะ
ปวดเมื่อย
เออน่ะแต่รู้เลยแต่รู้ปวดเมื่อยแล้วมันก็คลายออกมาไงความเครียดของเราไง ความเครียดกำลังคลายออกนะเนี่ยออกมาจากร่างกายเราทั้งหมดเลยแตะรู้แล้วก็รู้พัดลม เออ แตะรู้รู้พัดลม รู้เร็วๆหน่อยอย่ารู้นานรู้ว่ามันปวดเมื่อยปั๊บแล้วรู้พัดลมแล้วมารู้ปวดเมื่อยใหม่ เออทำใจสบายๆอย่าทำใจเก่งกับมันปวดเมื่อยอย่าเอาใจไปร่วมกับมันแค่ผ่อนผ่อนใจแล้วก็รู้มัน ถ้าไปเก่งกับมันมันจะรู้มันจะไม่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 เกิดดับ ทำไปทำใจผ่อนๆแล้วก็รู้มันปวดเมื่อยแล้วรู้พัดลมรู้เร็วๆแต่รู้แบบผ่อนๆเออรู้แบบผ่อนๆ เป็นไร ฮะ เดินเดี๋ยวเดินแล้วมานั่งใหม่
เดินมันปวด
นั่นแหละต้องอย่างนั้นแหละเออแล้วมานั่งใหม่อย่าเลิก
ขึ้นมาลง
เดินแล้วก็มานั่งใหม่เลย เพราะเราไม่อดทนไง ปวดก็ต้องอดทนสู้ ที่นั่นมันจะปวดมากกว่านี้อีก เนี่ยแหละชดใช้ของมันแหละเริ่มชดใช้แล้วเนี่ย แล้วก็มานั่งต่อเลย เดินสองสามรอบแล้วมานั่งต่อ
ทำไมต้องทำแบบนี้
อืมเดินให้คลายออกแล้วมานั่งใหม่
ถ้าปวดเราก็ต้องอดทนใช่ไหม
ใช่ต้องอดทนแล้วกำหนดไป นั่งใหม่ แล้วก็กำหนดไปถ้าถ้าที่นี่สู้สู้ไม่ได้ก็ แย่ กำหนดรู้อาการเกิดขึ้น เห็นไหมเดินแล้วมันจะ คลายออกหน่อยแล้วก็ นั่งกำหนดใหม่ อ่าแตะรู้แล้วก็ไปรู้พัดลมรู้เร็วๆอ่ะ รู้แตะรู้เบาๆแล้วก็ไปรู้พัดลมแล้วก็มาแตะรู้ใหม่อะไรเกิดขึ้นก็แตะรู้แล้วไปรู้พัดลม อืม
อืม
กำหนดไปหมดเลย ตั้งใจ ใช่ดูใจที่หน่วงดิดูตอนนี้ดิเนี่ยพอมันปวดอ่ะ มันจะใจมันจะหน่วงมากเลยแต่รู้เนี่ย แต่รู้ที่ใจข้างซ้ายว่ามันหน่วง เออแต่รู้พัดไปรู้พัดลมเออ เห็นไหมการกระวนกระวายเนี่ยนี่เราเราหนีได้เราอยู่บนที่นี่นะแต่อยู่นั่นเราหนีไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นตั้งแต่รู้แล้วก็รู้เร็วๆแล้วก็ไปรู้พัดลม ไม่ใช่หนีแต่เผชิญแต่มีเทคนิคการเผชิญคือรู้เบาๆแล้วสังเกตดูว่าเวลามันปวดเนี่ยใจเราเป็นยังไงดิ้นรนไหมรู้ใจดิ้นรนแล้วก็รู้พัดลมเลย อยากจะลุกอยากจะเลิกอยากจะอะไรมันดิ้นรนไงก็รู้แล้วก็รู้พัดลม ทำผ่อนๆแล้วก็แตะรู้แล้วก็รู้พัดลม แยกมันระหว่างเรากับมันเด็ อย่าไปรวมกับมันคือมองห่างๆไกลๆเวลาอาการปวดอะ มองไกลๆเหมือนมองไกลๆแล้วก็รู้พัดลมเลย อืม
หรือรู้ลูกเรืองก็ได้
แค่รับรู้ไกลๆแล้วก็รู้พัดลม นั่งหลับตา จะมาโดนลุกขึ้นครับ ไม่เป็นไร กำหนดไปนะพี่เข้าสมาธิแล้วนะ ตอนนี้ต่อไปก็คือเราจะ เลิกออกกรรมฐาน ขั้นตอนแรกก็คือการ ปล่อยใจให้สบาย ไม่ต้องกำหนดอะไรแล้ว ปล่อยใจให้สบายก็คือเหมือนกับพักผ่อน ปล่อยไม่กำหนดอะไร เสียงนาฬิกามารู้ก็รู้ แล้วก็ปล่อย ปล่อยใจสบาย อ่ามันกำลังมันกำลังคลายออกยุบลงยุบลงยุบลงจิตเราเริ่มลงหาสู่ฐาน อ้าวเจ๊จูก็ยุบลงสู่ฐานแล้วเริ่มยุบลงมากัน เหมือนหุบร่มอ่ะ เหมือนดอกบัวที่มันอยู่บานอยู่ข้างบนมันก็ลง ร่วงลงมาร่วงลงมา อ่าร่วงลงมา ต่อไปสูดลมหายใจให้ยาว สูดลมหายใจยาวๆไม่ต้องรู้ลมนะสูดเฉยๆไม่ต้องไปรู้ว่าลมเข้าลมออกสูดเฉยๆยาวๆอ่าผ่อนคลายสบายสูดลมหายใจยาวๆลึกๆ เห็นไหมมันจะมีไอออกมาตามลมหายใจที่เราสูดเข้าไป กระแสประสาทก็จะเริ่มกลับคืนมา กระดุกกระดิกมือ อ่า กระดุกกระดิกเท้า อืม กระดุกกระดิกเท้าเนี่ย เออ ตอนนี้กระแสประสาทมันจะเริ่มคืนเพราะเท้ากับมือเป็น ปลายประสาท อืม อ่าจะถามเจ๊จูก่อน วันนี้เป็นยังไงบ้าง
นี่เหรอ
อืม หนักเหมือนกัน
หนักเหมือนกันแต่ว่ามันพุ่งขึ้นไปมันหมุนเป็นเกลียวเนี่ยตอนเนี้ย
อ่า หมุนเป็นเกลียวเหรอ
อืมหมุนเกลียวเกลียวเกลียว เดี๋ยวก็มาหมุนลงมาอยู่แค่เนี้ย
อ่า
นี่
หมุนหมุนไปหมุนกลับไปหมุนที่เดียวกี่รอบ
หมุนไปแล้วก็หมุนกลับไง
กี่รอบ
นะ
หลายรอบไหม
อืมวิ่งอย่างเงี้ยเป็นเกลียวใช่ไหมแล้วมันก็สว่าง
เออ อ่า
สักพักเดี๋ยวมันก็หมุน
หมุนลงเหรอ
หมุนลง
มันหรือว่ามันก็ค่อยๆมืดลงใช่ไหม
ฮะไม่มืดมันมัน
ค่อยๆหมุนเดียว
เหมือนมันหมุนอะ
อ่าหมุนโอเค
หมุนลงแล้วมันอยู่ตรงเนี้ย
เออ
นิ่ง
แล้วมันนิ่งอยู่นานๆไหม
ไม่นาน
แล้วขึ้นใหม่ๆเออ โอเค
ปุ๊บปากปุ๊บปากอย่างเงี้ย
เออแต่ตอนที่คลายตอนท้ายที่เลิกกันมาลงแบบนี้ใช่ไหม
เออมันลงค่อยๆค่อยๆนั่น
ยุบลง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 
หมุนเกลียวค่อยๆนั่นแล้วก็ลง
อ่าเป็นเป็นไงหายตกใจเลยใช่ไหมเมื่อกี้ดีขึ้นใช่ไหมเออมันเป็นสั่นสะเทือน
เหนื่อยอะหนูอะ
เหมือนหนูวันหลังห้ามเลยนะ
เอาอะไรมาเล่นเนี่ย
มันเอาเนี่ยมาวันหลังของเนี่ยห้ามถือมา
ใช่ เลย กำลังขึ้นกำลังกำลังนิ่ง
สองครั้งแล้วเธอบาปมากเลยจะได้รับอันตรายอยู่
เออ แม่ตกใจ
ไม่รู้ขาดขาดสติอ่ะ
สะดุ้ง
รู้สิวันหลังไม่ไม่เคลื่อนตัวไม่เอาอะไรมานะจำไว้นะ
ทีหลัง เออ แม่บอกแล้วแม่เห็นไหมแม่สองครั้งแล้วเนี่ย ตกใจสะดุ้งฮึกเลย ลงอันนั้นเลย
มันจะถือไปทำไมไอ้เนี่ย
นั่นมาจากไหนอ่ะ
อ้าวไม่เป็นไรแล้วตอนตอนนี้ดีขึ้นยัง ดีขึ้นแล้วแล้วเมื่อกี้ขึ้นไปสูงไหมหรือไม่ได้ขึ้น
ขึ้นแค่ช่วงนี้แล้วแบบ
อ่า กำลังดีเลยใช่ไหม
กำลังดีแต่บางทีแบบ ว่างอ่ะปึ๊บ
อ่า อ่า
มันก็คลื่นอ่ะมันก็
อ่า
มันมันสว่างมันมุบมันแบบมันมันมันอยู่ในในเออใช่เผลอ
มันเผลอมันมันเผลอไปแป๊บนึงวุบแล้วสว่างเลยใช่ไหมเออ
ใช่เออสว่าง
แล้วตอนหลังเนี่ยพอพอไปเดินแล้วกลับมานั่งเนี่ยเป็นวุบวุบอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
สั่นแล้วใจมันสั่นใช่ไหมใจสลัว
ใช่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  มันตกใจไง
อ่าใจมันรัวแล้วเราก็รู้อาการที่มันสั่น
แล้วนี่มันชาไปหมดขาเขยชาไปหมดเลย
เออชายหมดเออมันมันมันตกใจอ่ะ เพราะว่าไอ้กายทิพย์กับกายเรามันไม่เข้ากันไง
ลมมา ชาไปหมดเลย
เออแล้วไปเดินก็เบาแล้วกลับมาถึงจะเบา
ใช่
อืมชัยเป็นไงของชัยนี่ยกภูเขาไปให้คนอื่นนั่นเนี่ยพี่เนี่ยแน่นตลอดเลย
อันนี้ผมต้องนั่งวันใหม่ๆนะถ้าห้าทีสิบสิบนาทีได้ไม่เหมือนไม่ชินครับทำงานอยู่ทั้งวันเมื่อยขา
นั่นแหละแต่ว่าเรามีตัวหนักเยอะถ้าไม่เอาออกตอนเนี้ยก็จะยากอยู่ เราต้องอดทน อย่างนั้นไป
วันต้องไปวันละห้าสิบถึงยี่สิบนาทีต้องไปอย่างนี้
คือต้องอดทนด้วยไงเพราะถ้าเราไม่อดทนนะ
ชั่วโมงไม่
ไม่ต้องอดทนเพราะว่าอดีตชาติเราไม่ได้ปฏิบัติไง
ป๊าป๊า
แล้วถ้าเราไม่ทำตอนนี้
นั่งใหม่ๆมันก็
วนเวียนนะ
มันเจ็บ
ฮะ
มันต้องทนไง
เออนี่ก็เจาะทนเจ็บ
ทนเจ็บ
ไม่มีใครไม่เจ็บหรอก
เราจะต้องนึกว่า
เจ็บปวดทรมานจะตาย
เออเจ็บ
เจ็บ
พอพอแล้วนั่งได้แล้วมันก็ไอ้ช่วงนี้มันจะไม่ไหนแล้ว
เจ็บปวดอยากลุกอยากจะเลิกใช่ไหม
ป๊าป๊า
ฮะ
ป๊าเลิกทุกทีเลย
ตอนที่อยากเลิกอะให้เรารู้ทันจิต
เออมันไม่ใช่มันเมื่อยแต่ทำงานทั้งวัน
เออ ไม่หรอกไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง
ไม่จิตจะสั่งว่าไม่ไม่สู้
ฮะ
อืมจิตมันไม่สู้
จิตมันจะสั่งว่ามันเจ็บมันมันเจ็บปวดหมดไง
ปวดใช่ปวดปวดหนักมันปวดแบบ
ใช่ ใช่
อีกอย่างหนึ่งเราอ่ะเหมือนกับอะไรหรือเปล่าเหมือนกับเราอยู่กับ เขาบอกว่าอยู่กับของ เหมือนเราอยู่ของร้อนแล้วเราไม่ร้อนอ่ะแต่วันใดวันหนึ่งเราเป็นออกมาดูจริงโอ้โหของเราเยอะภูเขาอ่ะเข้าใจไหม ของหนักเราเต็มที่เลยเราถึงรู้ว่าอาการปวดมันอยู่ในซ่อนอยู่ในตัวเราเยอะเนี่ยมันถ่ายมาที่พี่เนี่ย
เนี่ย หนักเลยถ่ายไปแล้วหนักหนัก
จุกเออ หนักเข้ามาแล้วเนี่ยจุกหลายครั้งนั่นแหละเจ๊
ขาขาคือนี่แต่แต่หนูไม่จุกนะ
ไม่คือถ้าเมื่อกี้ยังคอยตามสอนชัยอยู่นะสมาธิพวกเราจะไม่สว่างเพราะว่าพี่ดูดมาอย่างเดียวตอนนี้ก็เลยเข้าสมาธิไงคลายออกเข้าสมาธิหลังดีใช่ไหม แต่มาโดนไอ้เหมยที่มันทำเสียงดังนั่นเองงั้นก็จะไม่เท่าไหร่
ไม่ค่อยวันนั้นสิบนาทียี่สิบนาที
อ่า เพราะฉะนั้นหลักการก็คือว่า ต้องอดทนแล้วสอง ภูเขายังอยู่ในร่างกายอีกเยอะ ถ้าอย่างนั้นจะต้องถูกมันทับ ถ้าถึงเวลาแล้วจะต้องถูกมันทับเอาเลย แก้ไขไม่ได้แต่ตอนนี้มันกำลังเทออกเหมือนกับเรากำลังเอา เขาเรียกว่ารถอ่ะเทถ่ายก้อนหินออกจากรถเราอ่ะ ถ่ายออกไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นหนักก็ต้องทนเพราะในนี้ยังเดินหนีหลบได้แต่ในนั้น ถูกจองจำแล้วถูกทำร้ายอย่างเดียว ไม่มีโอกาสหนี จำไว้ว่าบนเนี้ยหนีได้แต่บนนั้นในข้างในนั้นไม่ได้เพราะถ้าอยากจะหนีต้องหนีบนนี้ หนีเอามันออกก่อน
ใช่เราต้องมี
เออหนีให้ให้ตัวเราเบาแล้วเราขึ้นสวรรค์ไป
ใช่
ที่เรียกว่าหนีนะจริงๆหนีไม่ได้หรอกแต่ว่าเอาของที่หนักออกไปแล้วตัวเราขึ้นสวรรค์ไปแต่ถ้าเราเราไม่เอามันออก มันพาเราไปที่ต่ำแน่เพราะมันหนักไง งั้นวันนี้ก็เดี๋ยวก่อนแผ่เมตตาก่อนอย่าลืม
ใหม่ๆนะทั้งเจ็บทั้งปวดทั้งทรมานนะพี่น้องต้องทน ไม่ลองลองสิ
เอาไปเปิดก่อนแล้วเดี๋ยว ต่อไปแผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอาตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ไปทั้งสิ้นเถิดเอานึกถึงพ่อแม่เราปู่ย่าตายายเรา บุคคลที่ล่วงลับไปแล้วลูกของเรา จงมารับส่วนบุญนึกถึงหน้าเขา เอากราบพระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ